เอากันเนาะ หรือว่าว่า
ยังก็จะสั้น ตื่น ตื่นเต้นแห้งกว่าจัก เท่าไรคุณเท่าไรน้องถ่วยเฮือนนี่
ดัก
ฮะ
ต้องถามทางพ่อเด้อ
เซ็ตบาทนี่เนาะ คือสร้างมาได้เลยนี่เนาะ กำลังมาไปเลยไปเลย
บ่ทันแล้วข่อย
เออ ฮะ
ตั้งมาเลยเฮ็ดบ่ทันแล้วข่อย
เห็นบ่ทันเลย
เออยอม
พอแก้วพอแก้วยอมเลย
ยอม
ตายบาทนี่เนาะ
ไปเลย
สร้างใหญ่ก็ยอมบาทนี่พี่น้องเนาะ เออก็ถือว่า เป็นข่าวดี ทางสองพี่น้องเนาะทางน้องถ้วยทองครับ น้องจ้อยพี่น้องเอ้ย อ่าคลิปนี้ถือว่ามีช่องเรื่องสองเหตุการณ์เลยซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเพราะว่าเพิ่น เอา inbox มาส่ง ให้เอ้ยบ่แม่นแล้วเนาะ inbox กับอ่าบล็อกแก้วพี่น้องเนาะมาส่งให้น้องจ้อยแล้วก็ เล็กมาส่งให้อ่าน้องถ้วยทองพี่น้องเอ้ย อ่าเด้ โอ้ยโอ้น้องจ้อยชุกไว้อีกป๊อเด้อ ถึงกับอึ้งเลยนี่เนาะ บล็อกนี่ก็จะหากระแล้วไปจักนี่เนาะยังอยากเปียกๆอยู่ <laughs> เออ
แตรสองมือว่าแม่น
เออมันยังอยากเปียกๆอยู่เนาะ
มันก็
ยังบ่แห้งคัก โดย อืม อ่ะพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมา เบิ่งทางเฮือนน้องถอยทองอันนี้พี่น้องเนาะ อืม อันนี้เพิ่นกำลังคึง น้องเอ้ยเนาะ อ่า กำลังคึงกำลังเตรียมสี เฮ็ดหยังกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพามาเบิ่งนำกันก่อนเนาะ เอาคนอื่นเบิดกะทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเด้อว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย พบพอกันอีกแล้วกับน้องผัดไซ Channel เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นครึ่งอ่าแล้วอะไรพี่น้องเอ้ย กำลังเน่งเพียก เน่งเพียกเตรียมสิขุดคุมบ่ให้เพิ่นเฮ็ดพี่น้องเนาะ ทางน้องเทสบายดีเด้อน้องเทน้องดำ
โดยสบายดี
อืม แล้วแล้วเนาะ ทางเจ้าของเฮือนเพิ่นสบายดีเด้อน้องไปเด้อ
โดยสบายดี เดี๋ยวเอามาขีดด้วย
อ่า
เพิ่นเด้อ เนี่ยก็ได้เอามาเนาะ ตะปูตะปู ไปกระปูเนี่ยก็ได้ ต้องหาดอกมันเอามานะ ซอซอซอ
เอามาเอามาเนี่ยนะเอามาต่อเลย
เพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่นเพิ่น
โอ้
อืม
มาโหลดได้เลย พอ คือเล่นแล้วผ่าย
ใจอุ้มแมวบ่
มันขึ้นต้องคุยให้ออก
<laughs>
มาขีดเธอ เนาะลีลาแท้ นี่จับน้ำมือบอกมาขีด ที่นี่เลยจับ
เพิ่นกำลังเอิ้นขั้นตอนหยังอีน้องถ้วย
ถึงเรือ
เขิงเฮือนเนาะ
รวย
กำลังเน่งเสือกเคิงเฮือน
ได้ป่ะ ไม่มีอะไรจะกิน ตัดตัดเอาเถอะ ตัดตัดตัดเอาดอก มันที่มันอยากไปเนาะ จับปะ เร็ว เร็วแล้ว ตัดแล้วมัดรวมรวมสบายแล้วก็ไป
อืม สิบสองเสาเนาะเนาะ
เอาหักตัดเอา
เดินไปหาพ่อแก้วก่อนบัดนี้
มันสบาย ตัดเอาเป็นยัง ตัดตัดแล้วหาก้อนไปมาตัดเอาแล้วเอาก้นเลยตามเสาไป กะล ความนี้ หาตอกตะปูยาย
ตอกอ่ะ
ตอกกันเนาะ นึกว่าว่า
ยังก็จะสั้น ตื่น ตื่นเต้นแห้งบ่จัก เท่าไรคุณเท่าไรน้องถ้วยเฮือนนี่
นะ
ฮะ
ต้องถามทางพ่อเด้อ ทำพอจับแม่ถือว่า
อ๋อ ให้เจ้าของเฮือนฮู้เนาะ
ดู
เจ้าของเฮือนก็บ่ฮู้
ดูไหม
อืม กว้างเติบเด้อนี่พี่น้องเนาะ
สำคัญกับเพื่อนทั้งไอ้หลานเนี่ย
ส่ำกันบ่
ดู
โอ้ เอิ้งคือห้อมพี่น้องบ่กว้างๆนึง อืม เอาก็มือห้องไปเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมกูมันกูมันใจเลยกัน จะมาติยอก
สอดผลพอแห้งเนาะ
จะว่ายอกอีกต่อถึงมือแบบ
อืม
ยังมาใส่แล้ว อย่าเป็นกระดูก ตุกกระดูกมันแทง
ของเอาตีนกันแล้วป่ะ
เดี๋ยวนะจะพาหนึ่งขาตัดตอก มันแล้วก่อน ขาตอกตัวแล้วก่อน
อาจารย์อ้าว
จะได้เองที่หาเตะเชือกมันไม่ได้เห็นได้
ตอกตอกคนไทย
ไปโลดไปโลด เตะดอก
อืม
จับตอกอย่างเดียว
ตอก
โอ้โห เอา มาห้องเพลงก็
อืม อืมอืม ถอดหมวกผัดฮ้อนอย่างเนาะ อืม
ขาดตังมาปุ๊บ
อุปกรณ์ผมเตรียมมาเบิดแบบนั้นเลย จกส่วนเสียม เบิ่งดินนี่คือสิแข็งพอว่าวเนาะ ว่าแห้งดินนี่พี่น้องเอ้ย
ยอด ไม่ต้องถามหาเหรอ
เป็นดินนั่น ดินแห้งได้พี่น้องเนาะ <laughs> สมุงละคุ้มมันจักสิได้หรือบ่คันบ่มาน้ำ
มันมานั่น
เออ สองมื้อนะเบิ่งนี่เนาะจักคันสิแล้วพี่น้องสองมื้อนี่
มือเดียว
ฮะ
มือเดียว
มื้อเดียวบ่เจ้าวะ
สองชั่วโมง้
โอ ย สองชั่วโมง สองชั่วโมงบ่เจ้าวะพ่อแก้ว ลงยัง
ลงลงลง สองชั่วโมงตัวคุ้มหนึ่ง
<laughs> ฮะ
สองชั่วโมงตัวคุ้มหนึ่ง้
โอ ยก็เราสองชั่วโมงแล้ว
สองชั่วโมงคุ้มหนึ่ง
โอ้ย ยาสบลงกันว่านั่นเนาะ เออแต่ว่ามือเดียวแล้วบ่เลย
แล้ว
ฮะ คันบ่แล้วเด้ ลงยัง
แล้วได้มื้อนี้ มื้อนี้มื้อเข่งมื้ออื่นมื้อชุด
เออ
มื้อนั้นแล้วมื้อ
มื้ออื่นแล้วบ่มื้ออื่นนี่ค่อยว่า
รับประกันให้มื้อแล้ว
บ่ส่ง บ่แล้วก็ต้องให้แล้วแหล้วเนาะมื้อใดก็ตั้งเสาซะ
แล้ว
มื้อใดย่อเสานี่น้องถ้วย
มื้อมื้อ
มื้อฮือมื้อนี้วันจันทร์วันพุธบ่
เลย
โอ้ วันพุธเพิ่นย่อตั้งเสาพี่น้องเอ้ย
เอา ข่าวประจำ
มื้อนี้กับมื้ออื่นนี่พุธว่าง่ายก็เนาะ
ใช่จอกนั้น
อืม
ตาม ตามเลยตามนี่สิไว้เลย
อืม เหมือนเชือกแบบนี้มันเนาะ
จุดมันบวกก็ก็ก็ เวลาปลด นะมันบวก
อืม
เอ้ามาส่งของไผอีกนะ
มาเรื่อยๆนี่ก็เนาะ
มาเลย
เออ
สบายดีเด้อตัวไซเด้อ
โดยโดยสบายดี
มาส่งของไผอีกเมื่อกี้นี่คือมาอีกแล้ว
อืมมาเรื่อยๆนี่ก็เนาะ
ไปเลยๆมาเลยๆกันเนาะ
น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรถคนวะ
อืม อืม
ของไผอีกกันของแก้ว
ไปเลยไปเลย ไปทางไหนไปทางไหน ของไผ่อันนี้ เซ็ตบาทนี่เนาะ
ลงดีก็
คือช่างมาได้เลยนี่เนาะ กำลังว่าไปเลยไปเลย
บ่ทันแล้วก่อน
เออ ฮะ
สั่งมาเลยเห็นบ่ทันแล้วก่อน
เห็นบ่ทันเลย
เออยอม
แก้วพอแก้วยอมเลย ตายบาทนี่เนาะ
ไปเลย
สร้างใหญ่ก็ยอมบาทนี่พี่น้องเนาะ
เออบอกแค่บ่แม่นของถ้วยทอง
ของของน้องถ้วยทอง
บ่แม่น
อ้าวของไผ่ซะ
ของน้องไหม
ฮะ
ของน้องไหม
ว้าวไปเนาะ
ใส่กบเรา
น้องถ้วยทองของน้องถ้วยทองบ่เดินของน้องถ้วยทองอยู่ ไปไปไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนพ่อแก้วเป็นของน้องถ้วยทองนี่ฮะ
ของทองบ่
โดย
เอาก็เพียกเด้อื
อ มโดยโดยไปไปไป
บอกบอกคนนี้ก็เพียก
โดยเอาให้น้องๆเพิ่นเฮ็ดท่า
เห็นบ่ วิธีตัดตัดชื่อเพียก
อ่า
เออ
มันยังดอกแคเล็กอยู่เนาะ
กัดหมดกัดหมดก่อน
อืม กำลังเริ่มครึ่งเฮือนพี่น้องเอ้ย เพิ่นสั่งเล็กก็บล็อกแก้วมาอีกอันนี้เนาะ อื
สบายดีโอเคไหม
ม
ฮะนี่เป็นยัง
ผมเป็นบอกแก้วได้
มึงนั่งสากระ
หุ่นนี่ดิเล็กหัน
โอ้โหเล็กกว่าแก้วของไผ่น่ะ
บอกแก้วนี่จักที่แม่นของผู้ใดเด้อบอกแก้วนี่เด้อเนาะ
อ้าว
ของน้องตัวน้องผัดไทย
บ่เอาเด้น้องน้องถือห้องบ่เอาได้
โอ้
มี
อ่าบ่เอาบ่เอา
เอาบ่
มีแต่เล็กบ่ของน้องถั่วฮะ
น้องถ้วยนี่มีแต่เล็กเนาะ
โอ้ของของข่อยบ่จักซะเนาะ
บ่จะว่า
เพิ่นสั่งมาผิดบ่จัก
เอาหุ่นมาเนาะมามาก่อน
บ่
อืม
ยันเบ็ดเพิ่นเพิ่นเอาขึ้นรถซื่อๆเนาะ
เออยันลงยัน
โอ้ยคือว่าของน้องถ้วยทองพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวว่าเฮือนยังบ่ทันก่อซ้ำว่าสิสั่งบล็อกแก้วมาเลยซะดอก
เอาแหงเลยพี่
อ่าทางนี้ก็ตกใจอยู่เด้เอ้า
ใจอีกแล้วบ่
คือสิ
ลงมาเพื่อนยังบ่ได้ก็มันสิบอกแก
โดยคือสิสั่งมาไว้แท้ว่ะ
คือว่าไว้แค่เนาะ อ่า สามสิบหกเซนเนาะ สามสิบหกเซน
อืม สั่งเล็กมาไว้พี่น้องเนาะ อืมอืมอืม
เดินทำเราเจ็บแม่เนาะ เอามัน พ่อแน่เนี่ย มีเพิ่นช่วยเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
สามสิบหกตัวนี้เนาะ นับบ่
น้องเสือทองมีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เออ
ให้เพิ่นเอาลงเบิดก่อน
ลำละสิบเนาะ
อืม
ทีนี้สิบแปดเนาะ แปด
อืม
นับเป็นก็ได้นะ นับนับน้องถือว่าอาจจะนับนั่นเนาะ
ก็มั่นใจเนาะ
โดย
ตามละสิบ
อ่าแม่นอยู่ลำละสิบเนาะ เอาสิบอ่าสิบเนาะ สามสิบหก
ตัวนี้มันนับบ่ครบเลยที่ชื่อได้ที่สิบหก
ตัวนี้สิบหก
แม่น
อ่าท่าท่าท่าเห็นบ่
ติดติดนี่ก่อนบัดสิเอามาให้เออบัดสิเอามาให้
ติดนี่บ่เออ
<laughs>
ทางลาดติดนี่พี่น้องเอ้ย
อ่า
หลังลาดติดนี่
อ่า
ไล่ไล่ไล่ตามนี่เลยคอยติดนี่ก่อนบัดมีเพียงแล้วก็เอามาส่งคืน
อ๋อ ได้ได้
คงสั่งมาได้เลยเนาะพอแก้วก็จนยอมว่ะ
มาเนาะ
ติดหนี่แล้วกันเลย
โดย
ก่อนเด้อจะไป
อืม
อ่ามาทางเบาเชียงนะเนาะมาอยู่ข้างหลังเออ
ใช่ อ่า
เอาบล็อกมาส่ง
เอาพี่น้องเนาะ
ไหนโมเมนต์ของเขาไหน
โอ้
เอาให้ลงแก้วนะ น้องสีทองบ่เอา เอาให้บอกแก้วจ้ะ
อ่า หลังนั่นพี่น้องเนาะ
ว่า ไป
เอาเอาเอาซะพี่น้องเอ้ย
อาจจะเป็นของช่างจ้อยเนาะ
อืม
จ้อย เอาพี่น้องเลย
เออก็ถือว่า เป็นข่าวดี ทางสองพี่น้องเนาะทางน้องถ้วยทองกับ น้องจ้อยพี่น้องเอ้ย อ่าคลิปนี้ถือว่ามีสองเรื่องสองเหตุการณ์เลยซะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่าเพิ่น เอา inbox มาส่ง ให้เอ้ยบ่แม่นแล้วเนาะ inbox กับอ่าบล็อกแก้วพี่น้องเนาะมาส่งให้น้องจ้อยแล้วก็ เล็กมาส่งให้อ่าน้องถ้วยทองพี่น้องเอ้ย อ่าเด้
ลงทางนี้เลยนะ
เหยียบน้ำได้จ้ะ
ไป
เดียวกันเลย
คนงานเพิ่น
เอาลงเนี่ยแล้ว
<laughs> อืม ข่าวดีสองสั้นเลยอันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ยังท้องหลาจะหัวยัง หัวยังกี่นี่
ยังว่าหยังคอยมาเบิ่งเพิ่น
อืม
ยืนเบิ่งเพิ่นเพิ่นเพิ่นเบิ่งเบิ่งซื้อ
มาผมโอ้ไม่แล้ว
ถอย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 
พ่อพ่อพ่อ
ถอยโอ้น้องจ้อยชุกไว้อีกว้าเด้อ ถึงกับอึ้งเลยนี่เนาะ
สวัสดีเด้อน้องจ้อยเด้อ ยังไงน้องจ้อย
น้องจ้อยพี่นามาดูฮะ
ขึ้นเลยป่ะ
หนึ่งสอง โดยสบายดี เอาอย่างเนาะข่าวดีสองโชคสองสั้น
บ่ว่าใครครั้งครั้งนั้น
โอ้น้องจ้อยใจฮ้อนเลยนี่เนาะ
ขึ้นเอาลงเองไม่
มันตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย อืม
โอ้
ลองเหยียบน้ำเด้อ
โอ้เหยียบน้ำนี่ก็แห้งแล้ว
อืม
แก้เอาเข้าไว้ในเลยเด้อ
เนาะ อืม จะแก๊สบอกแก้วนี่น้องจ้อย พกโอ้
เราให้นักมาช่างว่าโจมเลยโจมให้คนโจม
เออบ่นักบันไดแล้ววะ บ่นักบันไดกันย่อได้อยู่ดอกเนาะค่อยค่อยเฮ็ด
ลงมาก่อนก็ได้
เออ มันหนัก
เราขับไปโจมได้ได้
มันหนักก็บ่เฮ็ด เพิ่นเอาซองเลยนี่เนาะ
ก็ทองเลยเนาะ
อืม
ขนาดสอดสองเลย
แต่สิแล้วแล้วเนาะ
โดย
อันนี้ก็เลย อันนี้ก็แล้วเลย สองบ่
อ๋อสอดสองอีก
จังบ่เสียเที่ยว
บ่ยอมได้เราเราเห็นผู้ดีสอดสองก็สอดน้ำอีก
เออ
จังบ่เสียเที่ยว
เออ
อืม
เห็นผู้นั้นสอดสองผู้นี้ก็สอดน้ำ เดี๋ยวมากันเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องหลาเอาซ่อนแปดเลยเจ้าหาน้องหลา
ทางเพิ่นนะให้เลย
เอาดูเอาบล็อกซ่อนแปดลองเบิ่งดู
ทางเพิ่น
ข่อยบ่เคยเฮ็ด
เอา
<laughs>
ใจดีครับเพิ่น นี่เท่าไรก่อนนะจอย พันก้อนเนาะ แล้วแล้วเนาะคือที่พ่อจะสองพันก้อนเหลือเนาะ
อืม
ประมาณโอ้เกือบเบิดไปเลย เกือบ
บล็อกนี่ก็จะหากระแล้วไปจักนี่เนาะยังอยากเปียกๆอยู่ <laughs> เออ
เอาเอาไปสองมือว่ามัน
เออมันยังอยากเปียกๆอยู่เนาะ
เพราะว่า
แข็งแล้ว
ยังบ่แห้งคัก โดย
เบิ่ง
อืม
มันยังมันที่เราเลยแข็งนี่แข็งแล้ว
แมนแมน
โอ้ก็เรื่องกีฬาคือกันเหรอ เทคานแล้วหักหักพิษแก้วซื่อ
เนาะ ว้าวแม่น
จัดตามเลยก็ได้เลย
ว่าบอกเลิกยังมีเบิร์ดเดย์ตอนนั้น
ตาม
ไม่ใช่แล้วบ่
อืม
ยังโบยังยาก
จะว่าจักร้อยอ่ะเอาลองลองว่าเฮ้ย ว่าเอาน้ำบ่น้ำละ จะว่า เบิร์ด แล้วเรื่องหลังนึงเรื่องต่อเดี๋ยวมันจะเบิร์ดจักร้อย ฮะ สองร้อยน้องจ้อยเด้ เอาสองร้อยสองร้อยนี่กันเลยว่าหลายจะเฮาเพียเนาะสี่ร้อยเอาเอา
หอดเนาะ
บ่เนาะ
เออฉลาดกันในหมู่ว่าเนาะตอนนั้น
อืมฮอดบ่ฮอดก็ต้องอันเป๊ปซี่ได้เป๊ปซี่สองตุกได้
ฮะ เอ๊ะสองตุ๊กได้เลย
เออบ่ต้องสนั่นไหมอันนี้ของเพิ่นอันนี้อ่า
ของเพิ่นแถม
อันนี้ของข่อยซื้อมาให้กินนี่ของข่อยอันนี้
ของอ้าวแม่นบอกของเจ้าชื่อ
เอาไป
เออแม่นข่อยฝากเพิ่นซื้อมาให้
โอ้คือว่าเพิ่นแถมบ่
ให้เวียก
เพิ่นเพิ่นแถมแน่
<laughs>
ฝาก
เนาะแม่นบ่
เอ อ
นี่เพิ่นแถมให้
<laughs>
งานจ้อย
ทำไมน้องเขาเฮ็ดเวียกเขา
ขอบใจขอบใจขอบใจใจละลาย
โดย
เพิ่นแถมให้อันนี้กินเย็นเฮ็ดเพิ่นว่า เพิ่นอยากเมื่อย ของ ไอ้ไอ้เพิ่นแถมให้ เอาลงอีก ไวขนาดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
อืมสิแล้วเลยเนาะ
ข่อยบ่กล้าจับของเขาจับของเพิ่นเมื่อกี้ยันบล็อกหนีบมื
ระวังได้แน่ว่าแล้วระวัง
อย่านบล็อกหนีบมือข่อยบ่
โอ้ทางเพิ่นนี่คือสำนักกันเนาะเบิ่งจับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยพี่น้อง
อืม เอาไปเอาเนาะให้ทางพระสงฆ์เพิ่น ต่อเนาะ โอเคเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าข่าวดีสองสั้นสองโชคแล้วเนาะ
ไวขนาด
น้องจ้อยก็ได้บล็อกกับอา อินบล็อกกับบล็อกแก้วแล้วก็น้อง ถ้วยทองก็ได้เล็กเนาะพี่น้องเนาะ ได้เล็กแล้วก็ครึ่งเฮือนเพิ่นเตรียมมาตั้งเสา มือฮือวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อท่านเนาะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี